มีอาการปวดที่บริเวณคอบ่านะครับ แล้วหันคอยากๆเนี่ยมีวิธีการดัดง่ายๆในหนึ่งนาทีครับ วิธีการคือใช้ผ้าแบบนี้นะ ให้ทำอย่างนี้นะครับ คอตรงๆนะ เอาผ้าขนหนูนะครับไปคล้องที่บริเวณต้นคอแบบนี้ครับ ทีนี้เราจะดัดทีละข้างนะครับ วิธีการคือดึงผ้าขนหนูทะแยงขึ้นในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เอาผ้าขนหนูนะลงฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะ ดันไปทางด้านข้าง เงยหน้านะฮะค้างไว้แบบนี้นับหนึ่งถึงสิบนะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับอ่าทีนี้ถ้าอยากให้มันตึงมากขึ้นนะครับ เราก็เอาผ้ากดลงนะครับ แล้วก็ ดันให้สุดเลยนะครับเอียงคอค้างไว้นะครับทำทั้งซ้ายทั้งขวาได้นะครับ ขึ้นไปในลักษณะนี้นะ เอาผ้าลงแล้วก็เอียงคอบิดคอสุดนะครับ ค้างไว้ เวลาค้างหายใจออกยาวๆนะฮะอย่าเกร็งนะครับ ผ่อนกลับมานะครับ แบบนี้นะครับ ให้ตึงมากขึ้นกดผ้าลง บิดคอให้เยอะนะครับ มันก็จะตึงไปถึงบ่าด้านหลังเลยนะครับ เราจะทำแบบนี้วันละประมาณสี่รอบนะครับ ถ้าใครที่เป็นเยอะเนี่ยทำทุกชั่วโมงเลยจะดีมาก ลองไปใช้ดูครับ